สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงศักดิ์ Channel นะครับ ก็ บ่ายๆเย็นๆนะครับ ก็เป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับผมวันนี้ก็เป็นอาหารพื้นบ้าน สมัยเราเด็กๆที่พ่อแม่ทำให้ทานก่อนไปโรงเรียน ทุกคนก็เด็กๆนะครับกินง่ายผู้ใหญ่ก็ทานได้อร่อยดีครับผมเป็นไข่คลุกมะพร้าว นะครับผม ไข่คลุกมะพร้าวเนี่ยเป็นคล้ายๆเหมือนไข่เจียวไข่ทอดนี่ครับแต่ว่าเรามีส่วนผสมของ อุปกรณ์วัสดุหลายๆอย่างที่เอามาผสม ในส่วนของ ทำไข่ทอดมะพร้าวนะครับผม อ่ะส่วนผสมนะครับที่ลุงศักดิ์จะแนะนำก็มีนะครับ มีมะพร้าว มะพร้าวนี่เขาเรียกว่ามะพร้าวทึนทึกก็คือไม่แก่ไม่อ่อนนะครับ ขูดมา สักครึ่งลูกครับผม แล้วก็มีกะปิ มีส่วนผสมนะครับมีกะปิ มีน้ำปลามีหอมแดง หอมแดงแล้วก็มีผงชูรสนะครับ ผงชูรสเนี่ย ถ้าคนไหนชอบก็ใส่ คนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แล้วแต่บุคคลที่ว่าจะทานหรือไม่ทาน นะครับ เอาละครับ หลังจากที่ว่าส่วนผสมที่ทางลุงศักดิ์แนะนำไปแล้ว ลืมไปหนึ่งอย่างครับผมลืมแนะนำพระเอก ไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดนะครับอย่างน้อยก็ สองถึงสาม ฟองนะครับ เอาละวันนี้เราก็มาทำ วิธีการทำในการทำ ไข่ทอด คลุกกับมะพร้าว สมัยก่อนเนี่ยเด็กๆเนี่ยโอ้ยพ่อแม่ทำให้ทานเนี่ย ดีใจกันมากนานๆที่จะกินของอะไรที่มันแปลกๆของโบราณโบราณที่คนเฒ่าคนแก่ เขาทำให้เด็กๆทานก่อนไปโรงเรียนนะครับผม อ่าก่อนอื่นเราก็ เอามะพร้าวนะครับ มาใส่ในครกนะครับ เพื่อจะเอามาตำรวมกับวัสดุ ที่เรารีวิวไปเมื่อกี้นะครับผม มีมะพร้าว แล้วก็มีหอมแดง หอมแดงแล้วสามหัวนะครับผม หลังจากนั้น เราก็มาตำนะครับ ตำเพื่อว่าให้ส่วนผสมเหล่านี้ เข้ากัน หอมแดงเนี่ยจริงๆแล้วคนโบราณโบราณเขาบอกว่า มันเป็นสมุนไพร ที่ทุกคนสามารถทานเข้าไปแล้วอ่ะ แก้ โรคต่างๆได้หรือว่าทำให้สุขภาพดีขึ้นแต่จริงๆแล้วหลักๆในการใส่หอมแดงในไอ้ไข่ ทอดกับมะพร้าวนี่ก็คือมันเป็นการดับกลิ่นอย่างหนึ่ง ดับกลิ่นคาวของไข่ นะครับ หลังจากใส่หอมแดงกับมะพร้าวโขลกมาแล้วเราก็ใส่กะปินะครับ กะปิอย่างน้อยก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เอามาโขลกรวมกัน นะครับ โขลกให้เข้าที่นะครับผม ให้มะพร้าวกับกะปิ กลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็หอมแดง หอมแดงนี่ไม่ต้องละเอียดมากนะครับเอาแค่หยาบๆหลังจากทอดเข้าไปแล้วก็เออยังยังเป็นชิ้นเป็น ชิ้นส่วนที่ว่าเออยังหลงเหลือว่าเป็นเป็นชิ้นของหอมแดงนะครับ โขลกให้เข้าที่นะครับ อย่างน้อยก็คือ ให้กะปินะครับผม กับมะพร้าวเนี่ย เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เอาละตอนนี้ก็ ทั้งมะพร้าวทั้งกะปิก็อยู่ในเนื้อเดียวกันแล้วนะครับผม หลังจากนั้น หลังจากโขลกมะพร้าวเสร็จแล้วเราก็เอาไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาผสม กับมะพร้าว ที่เราเตรียมไว้โขลกไว้เรียบร้อยแล้ว ลุงศักดิ์ใส่ไข่ไก่สักสามฟองนะครับ ไข่ไก่สักสามฟอง หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีผงชูรส หนึ่งช้อนชานะครับผม อ่าหลังจากนั้น เราก็มาผสม ในส่วนผสมที่ว่าเราใส่เข้าไปแล้วก็คลุกให้เข้ารวมกันนะครับผม ตีไข่มะพร้าว ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ โอเคนะครับตอนนี้หลังจากเราคลุกมะพร้าวผสมไข่เรียบร้อยแล้วเราก็มาตั้งแก๊ส ให้น้ำมันร้อนนะครับตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ ไข่แล้วก็มะพร้าวที่เราคลุกไว้ ลงทอดในกระทะเลยนะครับ กลิ่นหอมมากครับ ทั้งกะปิ ทั้ง กลิ่นของมะพร้าวที่ผสมกับกะปิเข้าไปแล้วนะครับผมเวลาเจอน้ำมันแล้วโอ้โหกลิ่นหอมมาก อาหารยอดฮิตสมัยเด็กๆครับผม ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีสำหรับเด็กๆเมนูนี้ก็ถือว่าอันดับแรกๆอันดับต้นๆของคนภูทรคนต่างจังหวัดอย่างเราๆสมัยที่เราเป็นเด็กๆนะครับ พ่อแม่ก็อ่ะไม่มีอะไรวันนี้ไข่เป็นหลัก มีมะพร้าวบ้านนอกก็ปลูกไว้ ทุกบ้านทุกครัวเรือนจะมีมะพร้าวปลูกไว้นะครับ พ่อแม่ก็อ้าววันนี้ไม่มีอะไรมะพร้าวคลุกกับไข่ใส่กะปินิดหน่อยเอามาทอดให้ลูกทานก่อนไปโรงเรียน แล้วก็พลิกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราจะให้เจียวเหมือนไข่เจียวเป็นแผ่นสวยๆงามๆมันไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันมีมะพร้าวมีส่วนส่วนผสมของมะพร้าว ตรงเนี้ย ให้มันจับเป็นแผ่นอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ ก็เหมือนการคั่วครับ หรือว่าง่ายๆเรียกคั่วไข่กับมะพร้าวก็ได้ครับผม แล้วแต่ว่าความถนัดของแต่ละคนว่าจะเรียกแบบไหน แต่สำหรับผมก็คือตั้งแต่เล็กจนโตทุกวันนี้ผม อายุมากขนาดนี้แล้วผมก็ยังชอบทานนะครับผม วันไหนวันหยุดจากการทำงานวันอาทิตย์มีเวลา ก็หามะพร้าวมาขูด มาทำไข่คั่วมะพร้าวทานนะครับ ก็ยังเป็นรสชาติเดิมๆรสชาติเก่าๆ ที่คุณแม่เคยทำให้ทาน มันเป็นรสมือของแม่เราที่เราจำมาตั้งแต่เล็กจนโต เดี๋ยวนะครับ คนไปให้ไข่มันสุกให้มันเหลือง แก๊สไม่ต้องร้อนมากนะครับ ถ้าร้อนมากมันมีส่วนผสมของกะปิด้วยอะไรด้วย มันจะดำดูแล้วไม่สวยไม่น่าทาน ไฟกลางๆ เริ่มเข้าที่แล้วครับผม สีสันเริ่มสวยไหมครับ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากทำนะครับแนะนำเลยทำให้ลูกๆหลานๆทานก่อนไปโรงเรียนไม่ได้ยาก ครับผม หามะพร้าวมา สักครึ่งลูกหรือว่าลูกเล็กๆสักหนึ่งลูกมาขูด ถ้าเป็นไปได้ก็เป็นมะพร้าวมะพร้าวทึนทึกนะครับ กลางๆ ไม่อ่อนไม่แก่แต่ถ้าเราไม่มีมะพร้าวจริงมะพร้าวที่มันแก่ๆที่เอามาทำแกงทำต้มต่างๆเราก็สามารถมาขูดมาทำได้เหมือนกันครับผม เพราะว่ามะพร้าวพวกนี้เวลาโดนความร้อนแล้วความนิ่ม มันจะมาก่อนเลย มะพร้าวโดนไฟเนี่ยโดนแก๊สโดนความร้อนต่างๆเราลงไปแล้วเนี่ยก็คือมันจะอ่อนตัว ไม่ได้แข็ง บวกกับไข่เวลาใส่ไปแล้วก็โอเคผสมกันคลุกเป็นเนื้อเดียวกันความนิ่มความ อ่อนของวัสดุพวกนี้โดนความร้อนแล้วก็โอเคมันมันมันจะอ่อนตัวไม่ได้แข็งเด็กๆทานได้ นะครับ ตอนนี้ใกล้แล้วครับ เริ่มเริ่มเหลือง น่าทานไหมครับ ดูจากสีสันแล้ว อ่า ให้ท่านผู้ชมดู ใกล้ๆนะครับ สีเริ่มเหลืองมะพร้าวเริ่มเปลี่ยน ความหอมเริ่มมา ถ้ามันทะลุกล้องไม่ได้นะโอ้ยผมอยากให้เพื่อนๆนะครับได้กลิ่นนี้ด้วยหอมมากๆทั้งกะปิทั้งมะพร้าวความมันของมะพร้าวนะครับ โอเคละเริ่มเริ่มเริ่มจะเข้าที่แล้วครับผม เอาละครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ไข่เจียวไข่ คลุกมะพร้าวแล้วแต่ใครจะอ่าตั้งสรรพนามขึ้นมาว่าจะเป็นไข่อะไร ลุงศักดิ์จะเอาใส่ในจานนะครับพร้อมที่จะรับทานอาหารได้เลย เด็กๆลูกเล็กเด็กแดง สามารถ ทานได้นะครับเช้าๆเป็นอาหารที่ว่าเรียบๆง่ายๆนะครับ เรียบร้อยครับผม ไข่คั่วมะพร้าวใส่กะปิใส่หอมแดงครับผม เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่า ให้ทุกคนได้เห็นอาหารพื้นบ้านสมัยก่อน ของคนบ้านนอกคนต่างจังหวัดคนภูทร ชั่วโมงเร่งรีบก่อนที่จะไปโรงเรียนไม่มีอะไรทานก็ พ่อแม่ทำตรงเนี้ยให้เราทาน เดี๋ยวลุงศักดิ์ลองชิมดูหน่อย เดี๋ยวหาว่าเออทำมาทานได้หรือเปล่า นะครับ อืม ไม่เค็ม กะปิไม่เค็ม มะพร้าวมัน ชูรสนิดหน่อยใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ มะพร้าวก็มันมากเป็นมะพร้าวที่แบบมะพร้าว ยังไม่ทันแก่ไม่อ่อนอยู่แบบกลางๆ สักคำก่อนนะครับ อืมใช้ได้ครับใช้ได้ ยังเป็นรสชาติเดิม ที่แม่ทำให้เราทาน ตั้งแต่เล็กๆจนถึงทุกวันนี้ ห้าสิบกว่าแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับรสชาตินี้ เอาละสำหรับคลิปนี้ ลุงศักดิ์ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงศักดิ์ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปต่อๆไปเดี๋ยวลุงศักดิ์ก็หาคลิปดีๆมาทำให้ผู้ ให้ทุกคน ได้ดูกันเป็นอาหารพื้นบ้านสมัยก่อนนะครับ โอเคครับแค่นี้ครับบ๊ายบายแค่นี้ครับสวัสดีครับ